สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะขอต้อนรับสู่รายการ VI Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะแต่วันนี้จะมาพิเศษนะครับ วันนี้จะมาเรียก HeroBrine กันนะครับ <laughs> นะผมก็ไปหาวิธีเรียก HeroBrine มานะ ก็ไปเห็นคลิปคนอื่นมาครับ เห็นเขาแล้วผมก็ลองทำดู เอ้ยนะครับ มันอาจจะงงๆหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็มีวิธีของมันนะ โอเคนะครับ โอเค ก็พูดถึงการเรียก HeroBrine นะครับ วิธีการเรียกครับ คุณจะต้องอยู่ในเวอร์ชันที่ 1.8 นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าใน 1.8 เท่าไหร่ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้เล่นในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดดีกว่านะครับ ถึงมันจะได้ดีกว่านะ โอเค ขั้นแรกนะครับ ก็สร้าง world ของคุณเลยครับ นี่ เล่นเป็น Creative ก่อนนะครับ ก็ default นะครับ นี่ world ขนาด world default อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อ world สักหน่อย HeroBrine World แล้วกันนะครับ นี่ HeroBrine World เขียนถูกเปล่าวะ น่าจะถูกแหละ โอเค เนี่ย HeroBrine เจอ Hero Project <laughs> นะครับ โอเค รอก่อน เราไปหาจุดมันโล่งๆนะครับ ซึ่งผมก็ลองเล่นไปแล้วมันก็ยากอยู่นะ ผมจะเล่นใน game mode 0นะฮะ หรือว่า game mode Survival นะแล้วเอาเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ โลกถูก generate ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาที่โล่งๆก่อน ตรงไหนมันโล่งๆบ้างวะ โอ้โห มัน <laughs> มีแต่ป่าครับ แม่นี่มันทุ่ง biome อะไรวะเนี่ย biome forest ป่าครับ forest กรรมนะครับ อีกรรมนะครับ frame rate ก็ตกนะครับ เพราะ generate map นะครับ อ้าว เอาเฮ้ย โอเค โอเค แต่ผมยังหาไม่เจอเลยครับ เอ้า เฮ้ย มันมีแต่ forest เหรอวะ เวรกรรม เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอหา world เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่หา world ขอหาจุดเหมาะๆแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เราก็พอจะหาจุดเหมาะๆได้แล้วล่ะนะครับ โอเค ปึ๊บ มา วิธีการเรียกนะครับ มันขึ้นให้กด E อ่ะ กดไปก่อน วิธีการเรียกนะครับ เราจะต้องอยู่ อันนี้จะใช้ได้ในเฉพาะซิงเกิลหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะใน multi ผมไม่ได้ลองนะครับ แต่ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ วิธีการ <coughs> ทำนะครับ ก็คือเราต้องมี command block เท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถทำใน game mode 0ได้นะครับ บอกก่อนเลยนะครับ จะทำได้ในเฉพาะ game mode 1เพราะว่ามันต้องใช้ command block นะครับ แล้วเสียงเกมมันดังไปไหม ก็ไม่เท่าไหร่ เหลือ 25 พอ ขั้นแรกนะครับก็ให้เรา เอาลืมไปว่าไอ้นี่ ลงตัวเกมใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ไหนวะ เป็น โอเค นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราพิมพ์นะครับคำสั่งว่า give give นะครับแล้วตามด้วยชื่อของเรานะครับ อันนี้ในบนมือถือไม่สามารถทำได้ครับ แล้วก็ command block นะครับ command com m a n d b l o c k กำ command แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคปึ๊บ อ้าว มาเป็นรถเลย เฮ้ย ไม่ เฮ้ย command block เฉยๆ นะครับ โอเค พอเราได้ command block มาแล้วนะครับ ก็หาจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ จริงๆมันก็ได้หมดแหละเดี๋ยวผมหาจุดโล่งๆก่อนนะครับ ขอทุบก่อน ขอทุบออกแป๊บหนึ่งนะครับ วางปุ๊บคำสั่งที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ผมจะทิ้งเว็บ ลิงก์เว็บเว็บหนึ่งให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวอักษรนะครับ หรือว่าภาษาโปรแกรมของ Minecraft นะฮะเยอะๆนะครับ ให้เราลาก Copy มันมาหมดเลยนะครับ จนถึงล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็กด Ctrl C ครับ แล้วมา Ctrl V V ในนี้นะครับ นี่ แล้วก็กด Done แล้วมันก็จะกระตุกสักแป๊บหนึ่งนะครับ หยิบ redstone ออกมาปุ๊บเพื่อให้มันเกิดกระแสไฟนะครับ มันก็จะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ไออันนี้มันบังแชทเอ้ย เอาค้างกระตุก what the fuck อ้าเกมแหลกแชทตรงนี้มันกระตุกเหรอวะ งั้นเดี๋ยวปิดคอมเมนต์ปิดแชทไปก่อนแล้วกัน มันก็จะขึ้นอัน อู้ <laughs> อ้าว แกะตายเลยกำข้างหน้ามันอยู่ไหนวะ มันจะมีข้างหน้าอยู่ครับ นี่ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ จะเป็น command block ของเรานะครับ โอเค เอาแชทขึ้นมาก่อน แชทมันบังอ่ะ เนี่ยนะครับ object succeed นะครับ โอเค เราก็จะมาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้HeroBrine นะครับ command block นี่ครับ คนทำนะครับ เขาชื่อว่าอะไรวะ ไอจา Minecraft IJA Minecraft แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะอ่านว่ายังไงดีนะครับ ไอจา Minecraft อันนี้ อะไรเนี่ย get item อ๋อ นี่ครับ item ที่จะเรียก HeroBrine นะครับ อันนี้ destroy นะครับ ก็คือทำลายนะครับ กดคลิกขวาตรงนี้ครับ มันก็จะทำลายหมด ซึ่งผมจะไม่ทำนะครับ เก็บมันเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปหาให้จุดเกิดอีกทีแล้วผมก็จะสู้กับ HeroBrine นะครับ ก็นะครับ ก็ตอนแรกครั้งนั้นสู้ในโหมดระดับง่ายสุดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเซตของก่อนนะครับนะเอาแบบโหดๆเลยนะ แบบ HeroBrine แบบกากๆไปเลย <laughs> โอเค วัดนะครับเราผมก็จะไอ้นี่ให้หมดเลยนะครับ ดาบก่อนเลยครับ อยู่ไหนวะ ดาบ ธนูรู้สึกจะใช้ไม่ค่อยได้กับ HeroBrine นะครับ sharpness 5 sharpness กับสมิธมันเหมือนกันไหมวะ เหมือนกันนะครับ ติดไฟนี่รู้สึก HeroBrine จะไม่ติดนะ knockback ไม่เอาครับ Fire Looting เอามาใส่ไว้เล่นๆ โอเคเราก็ได้ดาบมาแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเสื้อครับ เราจะใช้แต่อันนี้นะครับ Protective นะครับ แล้วก็กันไฟด้วยเผื่อโดน แต่จากที่สูงนี่ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเอาแค่ Protective ก็พอแหละเนาะ Fire มันไม่น่าจะมีไฟหรอก โอเค ก็หยิบออกมาให้หมดเลย แหมรีรออะไรอยู่ ตึ๊บตึ๊บ นี่ครับ ใส่ชุด โอเค ธนู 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 ธนูอยู่ไหนวะ อยู่นี่ นี่ Infinity <laughs> เพราะเราจะใช้แค่ลูกเดียวนะครับ แต่เท่าที่ผมลองรู้สึกมันจะไม่ได้ผลเลยนะ ธนูอะ กากๆไปเลยอะ โอเค ส่วนของที่เหลือก็โละทิ้งครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมขอเบาเสียงเกมในตอนแรกก่อนนะครับ เพราะว่าเสียงตอนแรกนี่มันจะดังแบบดังสุดๆไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวเอา โอเค ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วจะปรับเป็น game mode 0นะครับ โอเค ODE 0 ฮะ วิธีการ จะเสียงมันจะเบาหน่อยครับ วิธีการวางนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วก็ มาแล้วครับ นี่ครับ มันอาจจะ เดี๋ยวผมเพิ่มสัก10นี่ครับ มันจะดังมากเลยครับ แค่10ก็ดังแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย frame drop มันมาแล้ว มันมาแล้วค่ะ โอ้โห พื้นตรงนี้หายไปหมดเลยครับ โว้ว โอ้ย <laughs> เสียงยังดังอยู่เลย แป๊บนึงนะ โว้ว เฮ้ย นั่นมัน ไบเนต โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นเย็นเกมกระตุกเลยครับเกมนี่กระตุกเลยใจเย็นเย็นดิใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เอ้าลืมลูกธนู เกือบหล่อแล้ว เดี๋ยวผมลืมลูก <laughs> ให้พี่ตั้งตัวก่อนแป๊บนึงครับ คุณน้อง โอเค โอ้ยหนี please don't ตูม มาอีกเร็วๆตามมาแล้วเนี่ยมันตามมาแล้ว เอ้ยผมลืมอาหารโอ้ย เดี๋ยวลืมหลายอย่างเลยว่ะ แอปเปิลทองนี่แหละ เด็ด โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงมันแหลกมากเลยครับตอนนี้ ขอปรับเหลือ8ก็พอ โอเค ปู้ อ้าวไม่โดนอีก โดนไหมไม่โดนอีก เฮ้ยช่า อ้า no อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย please don't kill oh shit อย่า มันยิงถึงไหมอ้าว มันมาแล้วมันมาแล้วค่ะ อ้าวโอ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้โหใจเย็นเย็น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 โอ้โหโอ้โหตบแรงโอ้โหนี่เกาะเพชรนะเนี่ย เดี๋ยวแอปเปิลทองช่วยได้ทุกอย่างแอปเปิลทอง regen เลือดอย่างเยอะนะนี่ เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น please don't kill โอ้โหโอ้โห โอ้โหจักรพากบอลอ่ะอ้าใจเย็นๆอ้า อ้าอย่าตามหลอกหลอน โอ้โหติดสถานะอะไรวะเนี่ยตีช้าอีกโอ้โห อู้ แม่งบินอีกแล้ว ใจเย็นสิ คุยกันก่อนอ้าว โอ้โห อย่า อ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ใจเย็นๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ยรองเท้าอะไรวะเนี่ย โอ้รองเท้า HeroBrine ครับโอ้โห <laughs> ถือว่า แต่รู้สึกที่เขาแนะนำก็คือดาบหรือชุดไม่ต้องไอ้นี่เลยนะครับ เฮ้ย <laughs> พลังแห่ง HeroBrine นี่ครับพลังแห่ง HeroBrine ครับ นี่ พลังแห่ง HeroBrine ครับ เนี่ยแกะน้อยน่ารัก อ้าว <laughs> พลังนี้อำนาจมันแรงเกินนะครับ อุ้ย โอ้เนื้อสุกเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยว โอ้โหพลังแห่ง HeroBrine ครับเอ้ยแต่มันเก็บของไม่ได้เอาเก็บได้ โอ้โหพลังเอ้า เอ้ยโอ้โหพลังแห่งโอ้ พลังแห่ง HeroBrine ครับ อ้าว <laughs> เอ้ยเอ้ยรองเท้า เอ้ยทำไมเหมือนติดสถานะอะไร โอ้พลังแห่ง HeroBrine ครับสวัสดี creeper ลองเดินไปหามันดูดิ เอ้ย โอ้ <laughs> ทำได้นะแต่ว่าใกล้เกิน อะ อุตส่าห์อยู่ในน้ำ โอ้โหมันแบบ จอเฮ้ย ตกใจ เป็นไงอะเจอพลังแห่ง HeroBrine เข้าไป โอ้โหมันแบบ <laughs> อ้าโอ้โหก็ถือว่านะ ถือว่าถ้าเกิดเทียบกับเอา sharpness ออกไม่เอาแอปเปิลทองและชุดเกราะ แบบ noob ๆนะครับแบบชุดเกราะเหล็กผมว่า ก็น่าจะยากอยู่พอสมควรนะครับ โอเคก็ถือว่าโอ้โหเรามาดูผลงานที่ไอหมอนี่มันทำดีกว่าครับ <laughs> not bad เอ้ยเดี๋ยวเพิ่มเสียงแป๊บ โอ้รองเท้าติดไฟครับ โอ้โหผมเอ้ยถ้าตกจากที่สูงเป็นไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็เลือดลดน้อยหรือเปล่า มันเกี่ยวไหม โอ้เออว่ะเกี่ยว โอ้โหก็ถือว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับอ้าว อ้าวหายเลย ถ้าถอดออกอ่ะ อ้าว what เอ้ย โอ้โหคือของที่อยู่แถวนี้เหมือนจะแบบให้ถูกแบบถูกสาปประมาณเนี่ยแบบขุดไปก็ไม่ได้นะ หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองไปขุดไกลๆดูดิ ใส่รองเท้าศักดิ์สิทธิ์แป๊บ เนี่ยก็ไม่ได้ ตายครับ <laughs> ผมว่าไม่ใช่แค่ไอ้นี่หรอกทั้ง world เลยแหละ เนี่ย อันนี้ก็ เดี๋ยวลองไปลองทำลาย destroy อันนู้นดูนะครับ time set แป๊บ time set day ครับ เดี๋ยวลองไปทำลายไอ้อันนั้นดูครับ เพื่อมันจะขุดได้นะ ผมอยากรู้เป็นไง ถือว่าก็สนุกไประดับหนึ่งนะครับ destroy หายไปแล้ว แล้วก็ยังหายอ่ะ เป็นไรวะ หรือว่าต้องออกเกมเข้าใหม่ HeroBrine World น่าจะไม่เกี่ยวนะ เอ้ย สักพักเข้ามาใน world นี้ขุดของไม่ได้นะ อ๋อ ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ก็ world hardcore นะครับ โอเค นั้นก็ขอบคุณที่รับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วย มีอะไรก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าทักกันทางเพจ Facebook นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Facebook กันด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ Minecraft part นี้นะครับ หรือว่าวันนี้นะครับสำหรับการเรียก HeroBrine นะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย